ขัวพริกดิบตำแจ่วค่ะพี่น้อง ยายรินสิตำแจ่วแมงดา กินกับอู๊หน่อไม้ อู๊หน่อไม้แบบบ้านๆทางชัยภูมิเพิ่นมักเฮ็ด ต้มหน่อไม้ใส่อัน น้ำยานางเนาะค่ะเนาะแต่ว่ายายรินบ่มีน้ำยานางก็ใส่อ้อใส่น้ำปลาร้าน้อยนึงค่ะพี่น้องค่ะ ก็สิขั่วพวกพริกตำแจ่วพริกสดแล้วก็เหยาะ แมงดาจักหน่อย ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเสียงเจ๋วๆยายรินมาอีกแล้วพี่น้องจ๋า <laughs> มากินข้าวกับยายรินค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะก่อนอื่นสิไปกินข้าวกินน้ำกะ ขอทักทายอ้ายน้องสุผู้สุคนก่อนเนาะค่ะเนาะอยู่ดีสำบายสุผู้สุคนเนาะจ้ะ ช่วงนี้กะ ทางประเทศอังกฤษฮ้อนหลายพี่น้องจ๋ายายรินขออนุญาตค่ะฮ้อนฮ้อนอาบน้ำมื้อละ4เที่ยก็บ่อยู่ อยู่อังกฤษมาเกือบ12ปีมีปีนี้ล่ะที่ฮ้อนที่สุดยายรินเป็นลมเมื่อยายรินจูงจักรยานไปหาหม่องเก็บบักหอยนะพี่น้องค่ะเป็นลมแดดกับหม่องค่ะค่ะตกบ่ายมาเป็นลมเลย ค่ะจังใดทางเมืองไทยก็ขอให้อยู่ดีมีแห้งสุผู้สุคนดูแลสุขภาพดีๆด้วยค่ะเด้อสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ทางยุโรปบ่ว่าจะอยู่ประเทศใดก็แล้วแต่ก็ขอให้ดูแลสุขภาพให้ตลอดปลอดภัยจาก ภัยธรรมชาติต่างๆที่กำลังเกิดขึ้นอยู่นะคะค่ะให้อยู่ดีมีแห้งตลอดปลอดภัยสุผู้สุคน ค่ะเมื่อนี้ยายรินได้อีหยังกินแน่ <laughs> โอ้ย ห้องหอนทั้งเมีย ยายรินได้ แจ่วแมงดา แจ่วแมงดากับอันต้มหน่อไม้ค่ะอู๊หน่อไม้เนาะค่ะเนาะแถวชัยภูมิเพิ่นสิกินอู๊หน่อไม้ หน่อไม้ที่ส่งมาจากบ้านแม่ฝากมาให้นั่นแหละ ยายรินได้แมงดามาจากไสวติแมงดากองค่ะพี่น้องยายรินสั่งซื้อมาจากเมืองไทย2กองหัวเชื้อนะคะยายรินก็เอามาหยอดใส่ขวดน้ำปลาไว้ ยามอยากกะเอามาใส่ป่นใส่แจ่วกินค่ะพี่น้องค่ะพ่ออัน บ่คิดฮอดบ้านหลายเนาะค่ะเนาะอยู่บ้านเฮาก็ยังว่ามีแมงดาหน้า ให้กินให้อยาก ผักมีซี่ใบกันนั่นล่ะค่ะจังเห็นนั่นล่ะยายรินไทยให้เบิ่งแล้ว <laughs> ยายรินก็สิจวดจาดฟาดบึ้มล่ะพี่น้องค่ะ <laughs> มาค่ะกินข้าวกับยายริน มื้อนี้พักเบรกเว้าเรื่องเล่าวต่างๆสะก่อนกินข้าวกินน้ำก่อนเนาะค่ะเนาะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆสำหรับอ้ายน้องสุผู้สุคนผู้ที่เข้ามาซองมาเยี่ยมมายามมาให้กำลังใจ <coughs> ขออภัยค่ะ ตายฮ้อนหลายบ่เป็นตาอยู่พี่น้องโอ้ยทอดปลาแห้งทอดก็ทอดอีหลีอีหลอ แขวสิบ่หลุดติบัดนี้คือแข็งแท้ หอบสาดไปหาพี่หาน้อง ซั่วสิได้นอนพี่น้องเอ้ยดึกดื่นเที่ยงคืนคือกันล่ะค่ะ เพิ่นมาให้กำลังใจเฮา เฮาก็ไปให้กำลังใจเพิ่นคืนกลับเนาะค่ะเนาะ เบิ่งกันแยงกัน ผู้ใดเพิ่นยังเบิ่งยังแยงกันอยู่ก็ได้เบิ่งได้แยงกันต่อไปยาวๆ เป็นพี่เป็นน้องกันไปโดนๆเด้อจ้ะเด้อ เฮ็ดคลิปกินข้าวมาคั่นรายการซื่อๆเนี่ยล่ะพี่น้อง แซ่บจ้ะพี่น้องจ้ะ โดนๆกินเทื่อ ยายรินมีข้อมูลต่างๆหลายอย่างมาให้พี่ให้น้องฟังอยู่ ก็สิทยอยลงไปเว้าสู่พี่สู่น้องฟังเนาะค่ะเนาะ เทื่อว่าสิเป็นประโยชน์ให้ผู้ใดผู้หนึ่งบ่น้อยก็หลาย ฮ้อนปานนี้คิดฮอดแป้งสปริงซองบ้านเฮาพี่น้อง อยู่อังกฤษบ่มีขาย มื้อนี้กินข้าวเจ้าพี่น้องจ้า บ่เข้าแก๊บปานใด ต้องกินกับข้าวเหนียวคุยคำใหญ่ๆเนาะพี่น้องเนาะ อู๊หน่อไม้กับแจ่วบักพริกดิบ ยามนี้หน่อไม้บ้านเฮาออกหลายหลาย อากาศร้อนคักร้อนแน่พี่น้อง จนว่าบวมแดด มันบวมขึ้นเด้อพี่น้อง สิลอยคือลูกโป่ง แต่ว่าคันยามหนาวผัดบ่เป็น ส่วนสิเฮ็ดแนวกินของเจ้าของแล้ว เบิ่งคลิปหมู่ไปนำเฮ็ดแนวกินไปพร้อม พี่น้องเอ้ยย่อเวลา กินข้าวแล้วแล้วบาดนี้ก็สิได้ตั้งหน้าตั้งตา เข้าไปตอบคอมเมนต์ในช่องเจ้าของพร้อมกับย้อนคืนกลับไปเบิ่งคลิปอ้ายคลิปน้องตามรายชื่อนั้นๆเนาะค่ะเนาะ คันคนใดยายรินติดหนี้ติดสินอยู่บ่ทันได้ เอาสังกะสีไปมุงบ้านมุงช่องให้ สวะข้างยายรินมาแน่เด้อค่ะเด้อ ลางเทื่อยายรินตามไปบ่ทันค่ะ ลางเทื่อรอให้ข้าม 2-3 มื้อซะก่อนยายรินจั่งสิไปจั่งซี้มันหลายคนหลายยายรินไปบ่ทัน ก็ หยิกสวงยายรินมาอีกจักเทื่อเนี่ย ขอโทษขออภัยหลายๆคันหาเที่ยว่าไปหาช้าก็ได้ ไปไวหลาย สังกะสีก็ปลิว กินข้าวเสียงดังนะพี่น้อง พ่อยายรินด่าด่าเด้อ กินข้าวอย่าเสียงดังหลาย ว่าแม่นหมูกินห้ำแล้วว่ะ ตายอยากอายอยากอายเลยพ่อเว้า เป็นแต่เป็นสาวกินข้าวอย่าสุเสียงกินเสียงดัง มันสิบ่ได้ผัวนำเขาเด้ว่าซั่น <laughs> อยากหัวอีพ่อ เจ้าหลายปานใดพ่อผัวน่ะ <laughs> คือพ่อคำพ่อเว้า เว้านัวหัวม่วนเนาะค่ะเนาะ กินไปนำเว้าไปนำ กินข้าวอันกับแจ่วกับอูหน่อไม้นี่ใส่ซ้อนส้อมนี่โอ้ยจะแม่นกินบ่คักเด้อพี่น้องเด้อ มันล่ะบ่คือเฮา ปั้นข้าวเหนียวตุ้ยเอามาคุยป่นคุยแจ่วโลดเนาะค่ะเนาะ คำข้าวอย่าลิ้นใหญ่ๆเด้อพี่น้อง <laughs> เอาล่ะค่ะพี่น้องค่ะ คลิปกินข้าวเหนียวคักแล้ว <laughs> อย่าลืมสิลาไปก่อนพี่น้องค่ะขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่เขามาเยี่ยมมาซองมาเบิงมาเป็นกำลังใจค่ะอย่าลืมก็สิไปจวดจาดฟาดบึ้มให้มันคักๆสักก่อน คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะมาเยี่ยมยามตามกาวพี่น้องหน่อยๆนิดๆเอากะพอมีแห้งก็เอาแล้วเนาะค่ะเนาะค่ะโชคดีมีไส้นะคะพ้อกันคลิปหน้าเฮายังมีอีหยังดีๆรออยู่ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบาย